สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมไปเก็บสมุนไพรตัวหนึ่งมานะครับถึงฤดูการเก็บแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักนะครับสมุนไพรตัวนี้ก็คือกลิ้งกลางดงครับ เราไปเจอในป่าหมากมานะครับก็เลยเก็บมาชาวบ้านไม่ค่อยสนใจหรอกครับว่ามันคืออะไรแต่หลายๆคนก็รู้จักนะครับเช่นหมอพื้นบ้านหรืออีลุมปุ่มเป้าครับหรือว่ากลิ้งกลางดงนั่นเองตัวนี้ก็คือเป็นผลของเขานะครับที่มันอยู่ตามก้านใบและทีนี้มันก็จะร่วงลงมาเวลามันสู่พื้นดินนะครับมันก็จะกลายเป็นหัวใหม่นี่แหละครับหัวของเขาแต่ถ้าจะเอาไปทำยางให้ขุดหัวที่เป็นต้นของเขานะครับตัวนั้นจะดีมากๆสรรพคุณยาเยอะตัวนี้เราก็ไปปลูกได้ปลูกเป็นหัวใหม่ได้หรือว่าถ้าใครหาไม่ได้จริงๆก็ใช้ตัวนี้แทนได้ครับในการเอาไปดองเหล้าเป็นยาบำรุงกำลังเป็นยาบำรุงกำหนัดยังมีสรรพคุณอีกหลายๆอย่างนะครับเช่นแก้โรคเบาหวานก็ได้แล้วก็แก้มะเร็งก็ได้แต่วันนี้ขอนำเสนอแค่เพียงไม่กี่เรื่องนะครับ กับการเอาไปใช้ดองเหล้าบำรุงกำหนัดสำหรับคนที่ทาแก้ชาเวลาไปสักลายไปดองเหล้าแล้วก็ไปทาผิวได้เลยตัวนี้จะทำให้ผิวหนังชาเคี่ยนตีไม่เจ็บด้วยแล้วก็ผมจะมาผ่าให้ดูนะครับข้างในเขาเป็นยังไงด้วยไปดูกันเลยครับ นี่คือกลิ้งกลางดงที่เราไปเก็บมาครับผม นี่แหละ ที่ผมจะผ่าให้ดูวันนี้ ได้มาหลายลูกเลย เดี๋ยวจะไปเก็บอีกนะครับแมลงก็ยังกินเลยแมลงเจาะกินเป็นรูเจาะอยู่กินได้นะครับแต่มันจะคันนิดนึงคนอีสานจะเรียกว่าอีลุมปุ่มเป้าครับคนที่อยากเอามาบำรุงกำหนัดใช้หัวสดๆเลยนะครับจะเป็นหัวใต้ดินก็ได้หรือว่าหัวตัวนี้ก็ได้นะครับหั่นบางๆดองกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีตามจำนวนที่ต้องการเลยถ้าเหล้าเยอะแล้วก็ เอากลิ้งกลางดงใส่พอให้ท่วมเหล้าก็พอครับคือให้เหล้ามีปริมาณเยอะกว่าสมุนไพรนิดนึงดื่มก่อนอาหารครั้งละสามมื้อก่อนนอนหนึ่งแก้วแก้วเป๊กแก้วช็อตนึกไม่ออกนะแก้วช็อตที่เรากินเหล้าขาวเป็นยาบำรุงกำลังเป็นยาบำรุงกำหนัดอย่างแรงเลยนะครับเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักแหละว่ากลิ้งกลางดงสรรพคุณเขาดีแบบนี้นะครับโบราณใช้กลิ้งกลางดงใช้แก้อาการปวดขาปวดเข่าเป็นตะคริวนำหัวกลิ้งกลางดงมาฝานต้มน้ำอาบแต่ต้องเอาน้ำที่ต้มนะครับมาตักดื่มสักสามฝ่ามือใช้เป็นยาอายุวัฒนะฝานหัวตากแห้งเป็นยาลูกกรขนาดเท่าลูกมะเขือพวงมะเขือพวงก็ไม่ใหญ่มากนะถ้าใครพอกะได้นะครับทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหรือคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารฟกบวมให้ใช้กระท่อมเลือดกลิ้งกลางดงใช้โคนกล้วยตีบฝานตากแดดให้แห้งบดผสมกัน ใส่น้ำร้อนดื่มหมอพื้นบ้านก็ใช้กลิ้งกลางดงเป็นยาคู่กับกระท่อมเลือดโดยเข้าตำรับยาหลายตำรับเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาอายุวัฒนะแก้เบาหวานบำรุงร่างกายรักษาฝีในปอดแก้โรคกระเพาะทำให้หลับสบายขึ้นมีงานวิจัยพบว่ากลิ้งกลางดงสามารถยับยั้งระบบประสาทที่เกี่ยวกับการกระตุ้นมีฤทธิ์ในการหดเกร็งของลำไส้ลดความดันต้านเนื้องอกและหมอยาพื้นบ้านก็ใช้หัวสดกับก้านในปริมาณที่เท่ากันนะครับผสมกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีจะทำให้เกิดอาการหนังชาคนที่จะไปสักลายเนาะหรือว่าจะไปออกรบสมัยก่อนเวลาถูกเฆี่ยนถูกตีก็จะไม่เจ็บครับเมื่อใช้กลิ้งกลางดงร่วมกับใบของเขาทั้งหัวทั้งใบนะครับดองในเหล้าขาวสี่สิบดีกรีหัวสดยังตำพอกแผลเรื้อรังหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ สามสี่ แว่นตำให้ละเอียดรวมกันกับน้ำซาวข้าวหรือเหล้าขาวประมาณสี่สิบดีกรีคั้นเอาเฉพาะน้ำนะหนึ่งถ้วยชาทาเช้าและเย็นก่อนนอนแก้อาการตกเลือดของสตรีมุตกิจฤดูขาวตกขาวส่วนดอกรักษาโรคเรื้อนหรือหัวสดแก้หืดได้หัวของเขายังรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับมีกว่าห้าสิบสรรพคุณคุณผู้ชมแต่ขอเลือกมาแค่นี้แล้วกันสรรพคุณที่บอกมามันจะมีวิธีการใช้กำกับบอกอยู่นะครับฝานบางๆนะครับถ้าจะทำเป็นยาแต่มีดเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่แหละครับฝานในจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะถ้าเราต้องการใช้เยอะก็ฝานในจำนวนที่เยอะจะใช้หัวใต้ดินหรือว่าหัวที่เขาอยู่ด้านบนนะครับเป็นลูกของเขาหล่นลงมาก็กลายเป็นหัวเหมือนเดิมครับตัวนี้ใช้ร่วมกันได้บางคนอาจจะขุดยากนะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเราจะหาต้นมันไม่เจอที่ผมไปเจอวันนี้ก็แห้งหมดแล้วต้นช่วงหน้าหนาวจะไม่มีต้นแล้วครับจะเหลือแต่ตัวนี้แหละกลิ้งไปกลิ้งมาตามป่าเขาก็เลยเรียกว่ากลิ้งกลางดงหรืออีลุมปุ่มเป้านั่นเองเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับกลิ้งกลางดงหรือว่าอีลุมปุ่มเป้าของเราไปเก็บมาก่อนแล้ว เพราะว่าตรงที่จะถ่ายมันค่อนข้างแคบนะครับวางกล้องอะไรไม่ได้เลยและเสียงดังด้วยเราไปเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูไว้นะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงจะได้ไปเก็บมาถูกใครจะขายก็มาขายใต้คลิปได้เลยนะครับถ้ามีอีลุมปุ่มเป้าหรือว่ากลิ้งกลางดงในจำนวนที่มากแล้วอยากขายก่อนจากกันวันนี้เหมือนเดิมครับสมุนไพรทุกตัวถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับ อีลุ่มปุ่มเป้าหรือว่ากลิ้งกลางดงของเราครับสวัสดีครับ